5, 4, 3, 2, 1.
เปลี่ยนพ.ศ. ใหม่เปลี่ยนใจหรือยัง บอกผมสักครั้งสักคำได้ไหม นานแล้วจากกัน ผมยังหวั่นใจ เปลี่ยน พ.ศ. ใหม่เปลี่ยนใจหรือเปล่า คืนวันผันผ่านทรมานเหลือเกิน หวั่นความห่างเหินและความเงียบเหงา คอยซัดคอยรุม หัวใจค่ำเช้า จนลืมรักเก่าลืมคำสัญญา คิดถึง คิดถึง คิดถึงสุดทน เสียงหัวใจเพ้อบ่น ร่ำร้องวันคืนหวนมา ทำงานเหม่อลอย ดังคนที่ไร้วิญญา กอดรูปซบหน้า ต่างเพื่อนปลอบใจ ฝากเพลงนี้ล่องมาตามสายลม บอกความตรอมตรมเหลือทนข่มไหว วันหวนกลับมา ถ้าแปรเปลี่ยนใจ เปลี่ยน พ.ศ. ใหม่ขาดใจพร้อมกัน ฝากเพลงนี้ล่องมาตามสายลม บอกความตรอมตรมเหลือทนข่มไหว วันหวนกลับมา ถ้าแปรเปลี่ยนใจ เปลี่ยน พ.ศ. ใหม่ขาดใจพร้อมกัน
เราจะไปไหน แล้วหมวกกันน็อกไม่ใส่ นะ ทำไมถึงไม่ใส่หมวกกันน็อก
บอกผมสักครั้งสักคำได้ไหม
<laughs> นะ ปกติไม่ใส่
ถ้ารู้ว่ามีด่านจะใส่อยู่ครับ
อ๋อถ้ารู้ว่ามีด่านจะใส่ ก็เลย รู้ป่ะว่ากฎหมายจราจรเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเคยพูดว่ามันเป็น กฎหมายที่มีคุณธรรมนะ คือเป็นห่วงใยเรานะ ถ้าเราไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ย เวลาขับรถไปเฉี่ยวชนอุบัติเหตุเนี่ยหัวนอกพื้นได้เข้าใจป่ะ แต่ถ้าเราใส่มันจะช่วย save นะ การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาจ้ำจี้จ้ำไชเราเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพื่อความหวังดีนะ แต่ครั้งนี้จะว่ากล่าวตักเตือนก่อน นะ โอเคไป แล้วไปใส่ซะใส่ทุกครั้งที่ขับรถ แล้วช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะ
รำร้องวันคืนหวน
ไปไหนครับเนี่ย
กลับบ้านครับกลับบ้าน
ที่ไหน
บ้านน้องโยนะครับ
ฮะ
บ้านน้องโยครับ
มาจากไหน
อ๋อมาจากไอ้นี่ไปธุระเลยครับ
เหรอ
พอดีเฮ็ดสอบเครื่องเสียง
เอาเครื่องเสียงไปซ่อม
ครับผม
ขับรถ
ครับผม
ดื่มมาไหมเนี่ย
เฮ้ย
ดื่มมาไหม อ๋อดื่มM150เมาไหมขับ
ครับผมครับ
ถ้าขับโดนจับแน่
ครับผมครับ
โอเคครับ
ถ้าแปรเปลี่ยนใจ เปลี่ยนพอสอใหม่ขาดใจพร้อมกัน
ไปไหนครับ บ้านอยู่ที่ไหน มากี่คน เดี๋ยวจบแล้ว
วันความห่างเหินและความเงียบเหงา คอยซัดคอยรุม หัวใจคำเช้า จนลืมรักเก่าลืมคำสัญญา คิดถึงคิดถึง คิดถึงสุดทน เสียงหัวใจเพ้อบน
ก็ฝากเพิ่มความถี่ความเข้มงวดด้วยโดยเฉพาะ
รำร้องวันคืนหวนมา
ผู้ที่ฝากบ้านไว้กับ พวกเรา
ทำงานเมื่อลอย
นะฮะ หมายถึงเขาฝากชีวิตฝากทรัพย์สิน
ดังคนที่ไร้วิญญา
ต่างๆไว้กับเราเพราะว่าโดยเฉพาะถ้าเจอคนคุ้มข้างเนี่ยที่ติดยาเนี่ย
กอดรูป
ไม่ใช่มีปืนติดตัว นะแต่ปล่อยให้มันวิ่งเข้ามาฟันได้
นี้ล่องมาตามสายล
นะฮะ ผู้บังคับบัญชาผมไม่รู้นะมีหลากหลายนะแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าลูกน้องทำเต็มที่แล้วเนี่ยยังไงก็ต้องไฟต้องช่วย นะฮะ ครับก็ออกปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังนะฮะ
ถ้าแปรเปลี่ยน
แล้วผมดูบทเรียนของตำรวจเราเนี่ยที่พลาดมาเนี่ยถ้าคุณไม่มีสติ และคุณประมาทนะฮะ มันก็จะเป็นเหมือนกับเหตุที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยที่ท่าพนม นะฮะ ก็ในช่วงเทศกาลก็ อาจจะเหนื่อยหน่อยเข้มแข็งหน่อย ในการปฏิบัติหน้าที่นะฮะทั้งพนักงานสอบสวน
วัด วงเล็บปสพแก้งเคาะปฏิบัติหน้าที่เจ้าที่ควบคุมผู้ต้องหา ตั้งแต่เวลา 08 นาฬิกาถึง 08 นาฬิกาของวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ไม่มีผู้ต้องหาเหตุการณ์ปกติครับ
เปลี่ยนพอสอใหม่เปลี่ยนใจหรือยัง บอกผมสักครั้งสักคำได้ไหม นานแล้วจากกัน ผมยังหวั่นใจเปลี่ยนพอสอใหม่เปลี่ยนใจหรือเปล่า สวยเอ่ยสวยจริงยอดหญิงบ้านป่า ดุจดังนางฟ้า ที่ร่วงจากห่วงเมฆิน ช่างงามบาตา แม่เทพธิดาเดินดิน แรกพบสบตาทวินอยากเป็นนกบินติดตามเธอไป นับเป็นบุญตาได้มาพบหน้า สุดล่าฟ้ากว้างเดินทางมาหลายพันไมล์ก่อนเชิญเมืองหลวงภาพลวงแห่งศรีวิไล มาพบนางฟ้ากลางไพรไม่อยากจากไกลไปเลยคนดี ป่าดงพงพีไม่นึกว่ามีนางฟ้าซ่อนเร้น ลำบากยากเข็ญเจ้ายังดูเด่นดุจดังเทวี หากเปรียบเป็นเพชร ก็เป็นเพชรงามน้ำดี ไม่ต้องแต่งแต้มเติมสี เธอก็ดูดีไม่มีมองตา สวยจริงสวยจังกระทั่งน้ำใจ อดจดสดใส เหนือยิ่งได้ในลา อยู่ดงกันดารแม้อาบน้ำคลองท้องนา ผิวพรรณยังผ่องโสภาสมงามชายานางฟ้า กลางไกล ป่าดงพงพีไม่นึกว่ามีนางฟ้าซ่อนเร้น ลำบากยากเข็ญเจ้ายังดูเด่นดุจดังเทวี หากเปรียบเป็นเพชร ก็เป็นเพชรงามน้ำดี ไม่ต้องแต่งแต้มเติมสี เธอก็ดูดี ไม่มีมองตา สวยจริงสวยจังกระทั่งน้ำใจ อดจดสดใส เหนือยิ่งได้ในโลก อยู่ดงกันดารแม้อาบน้ำคลองท้องนา ผิวพรรณยังผ่องโสภาสมงามชายานางฟ้า กลางไพร